สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนมาในสัปดาห์นี้ในหัวข้อของ Memory และ CPU นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับประกอบไปด้วย Memory CPU แล้วก็ I/O นะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ Memory แล้วก็ CPU ครับ ก็ก่อนที่จะเข้า Memory แล้วก็ CPU ขอมาอธิบายเกี่ยวกับ Address Bus ก่อนนะครับ Address Bus นะครับเป็นเอาไว้สำหรับบอกตำแหน่งของหน่วยความจำหรืออุปกรณ์ที่ CPU ต้องการอ่านหรือว่าเขียนข้อมูลครับ เช่นการปล่อย address จาก CPU ไปหา Memory ครับ ต่อมานะครับ Data Bus เป็นช่องทางการส่งข้อมูลภายในระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการส่งแล้วก็รับข้อมูลระหว่างส่วนต่างๆของคอมพิวเตอร์ เช่นระหว่าง CPU กับ Memory นั่นเองครับ ต่อมามาพูดเกี่ยวกับ Memory นะครับ Memory นะครับจะแบ่งได้เป็น 2 อย่างนะครับ ก็คือ ROM กับ RAM ROM นะครับเป็นหน่วยเก็บข้อมูลที่สามารถอ่านค่าได้เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเขียนได้ และข้อมูลจะไม่หายไปถ้าเกิดว่าปิดเครื่องหรือว่าไฟดับนั่นเองครับ โดย ROM สำเร็จรูปนะครับจะมีรหัสอยู่ตามนี้นะครับ 2764 ขนาด 8K มี address A0 ถึง A12 ครับ 27128 ขนาด 16K มี address A0 ถึง A13 ครับ 27256 ขนาด 32K มี address A0 ถึง A14 ครับ 27512 ขนาด 64K มี address A0 ถึง A15 ครับ โดยที่อันนี้จะเป็นการนำ flip flop หลายตัวมาต่อกันเป็น ROM นะครับ โดยที่ใน ROM นะครับจะประกอบไปด้วย D flip flop หลายๆตัวนะครับ แล้วก็จะมีการส่งคำสั่งมาที่ address bus แล้วก็ออกไปที่ data bus ครับ โดยที่การทำงานของ ROM นะครับจะทำงานที่ active low นั่นเองครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับการเกิด address non stable นะครับ ก็คือช่วงระหว่างการเปลี่ยนสัญญาณมีเกิดการ delay ของสัญญาณเกิดขึ้นทำให้มีช่วงหนึ่งนะครับ ที่มันเกิดช่วง address non stable เกิดขึ้นมาตามรูปได้เลยครับ ต่อมานะครับขออธิบายเกี่ยวกับ RAM กันต่อเลยนะครับ RAM นะครับเป็นหน่วยเก็บข้อมูลที่สามารถทำการอ่านค่าและเขียนค่าได้ แต่ข้อมูลจะไม่หายไปหากเกิดเหตุไฟดับหรือปิดเครื่อง RAM นั้นนะครับไม่สามารถทำการอ่านและเขียนพร้อมกันได้ครับ RAM จะสามารถทำการได้แค่อ่านหรือเขียนทีละอย่างครับ ไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้ครับ ต่อมาเราจะมาพูดเกี่ยวกับแรมสำเร็จรูปกันเลยนะครับ 6264 ขนาด 8K A address A0 ถึง A12 ครับ 62128 ขนาด 16K A0 ถึง A13 ครับ 62256 ขนาด 32K address A0 ถึง A14 ครับ 62512 ขนาด 64K A0 ถึง A15 ครับ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ flip flop ใน ROM ในแรมนะครับ ขออภัย อันนี้นะครับจะเกี่ยวกับการสามารถเขียนแล้วก็อ่านข้อมูลได้นะครับ โดยที่อย่างที่เราได้บอกไปว่าเราไม่สามารถเขียนแล้วก็อ่านข้อมูลพร้อมกันได้ครับ โดยที่มันจะถูกทำการควบคุมจาก CPU การอ่านนะครับ จะเป็นการทำจาก Memory มาที่ CPU แต่ว่าการเขียนจะทำจากการที่ CPU มาที่ Memory นะครับ โดยรูป D flip flop จะเป็นตามนี้เลยครับ ต่อมาครับเราจะทำการเอา flip flop หลายตัวนะครับ มาต่อกันเป็นแรมก็ได้ตามรูปนี้ครับ โดยเราสังเกตเห็นได้ว่าจะมีการเพิ่มขาตรงส่วนควบคุมก็คือ write กับ read เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มี select ก็คือถ้าสมมติว่ามีการสั่งการ select แล้วก็ write นะครับ ขา write ก็จะทำงานนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติมีการสั่ง select แล้วก็ read นะครับ ก็จะมีขา read ทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับ memory map นะครับ โดยที่ข้างบนนะครับ ตั้งแต่ A15 ถึง A0 นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับ address นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นเกี่ยวกับ data ครับ อันนี้ก็จะเป็น ROM ต่างๆครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการต่อ ROM กับ RAM เข้ากับ CPU โดยมีชิป 138 เอาไว้ select นะครับ โดยชิป 138 นี้ครับจะควบคุมจากการส่งข้อมูลผ่าน A13 ถึง A15 ครับ ว่าจะให้ทำงานตัวไหน แล้วก็ A0 ถึง A12 คือตำแหน่งครับ ที่เราต้องการจาก address นั่นเองครับ ต่อมาเราจะมาพูดเกี่ยวกับ CPU นะครับ CPU นะครับ ย่อมาจาก Center Processing Unit นะครับ Central Processing Unit โดยภายใน CPU นะครับ จะประกอบไปด้วยการนำข้อมูลนะครับจาก Memory เข้ามาที่ Fence ก็คือตัดเอาคำสั่งมาแล้วก็เอาคำสั่งมา decode หรือว่าการตีความหลังจากนั้นก็เอามาทำการ execute หรือว่าการทำงานตามคำสั่ง แล้วก็ทำการเลื่อนไปบรรทัดถัดไป แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือการทำงานภายใน CPU แบบคร่าวๆ โดย CPU นะครับจะประกอบไปด้วย Program Counter หรือว่า PC Instruction Register หรือว่า IR อันนี้จะเป็นตัวเก็บคำสั่ง แล้วก็ Address Bus Data Bus แล้วก็ Control Unit ครับ Control Unit นะครับ เป็นหน่วยควบคุมของ CPU โดยทำหน้าที่คล้ายๆกับสมองย่อยของ CPU ที่คอยสั่งให้ส่วนต่างๆของระบบทำงานอย่างถูกต้องตามลำดับ แล้วก็ทำตามคำสั่งของโปรแกรมนะครับ ก็คือส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PC หรือว่า IR นะครับ ก็จะมาต้องผ่านตัว Control Unit ตัวนี้นั่นเองครับ โดย PC นะครับ มีหน้าที่ในการควบคุมลำดับการทำงานของโปรแกรม เก็บตำแหน่งของคำสั่งถัดไปที่จะนำไปประมวลผลจากหน่วยความจำ แล้วก็ต่อมานะครับ IR นะครับ ขออนุญาตพูดตัวย่อนะครับ บอกตำแหน่งของหน่วยความจำหรืออุปกรณ์ที่ CPU ต้องการอ่านค่าหรือเขียนข้อมูล เช่น ปล่อย address จาก CPU ไปหา Memory ครับ โดยอันนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการเอา address นะครับ ข้างหน้าจะตั้งแต่ D7 ถึง D4 นะครับ จะเป็นกริยา แล้วก็ D3 D2 จะเป็นประธาน แล้วก็ D1 D0 ก็จะเป็นกรรมนั่นเองครับ โดยตั้งแต่ตรงกริยานี้ครับก็คือเหมือนการสั่งคำสั่งต่างๆ เข้าไป ไม่ว่าจะเป็น move add หรือ sub แล้วก็จะมีคำสั่งต่างๆ มากไปครับ ก็ขออนุญาตจบข้อ 2 แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ